สวัสดีค่ะ มาพ้อกันคือเก่าอีกเด้อค่ะ กับหมอสอย หมอสอย มาตามนัดคือเก่านะว่าสิมาก็ต้องมาเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้านิทานเรื่องใหม่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นิทานม่วนๆเรื่องใหม่เนาะค่ะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องอ่าพระราชาดักแด้เนาะค่ะ เอ่อสิม่วนขนาดใดเดี๋ยวเชิญรับฟังเลยเด้อค่ะเด้อ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีเมืองเมืองหนึ่ง มีพระพระราชาองค์หนึ่ง พระราชาผู้นี้นะเป็นโสดนะ เป็นเพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นเป็นโสด หล่อ หล่อนะคะ ผู้งามหลาย ผู้หล่อหลาย นะ ซ้ำพระเอกหนังไทย พระเอกละครไทยซุมื้อนี้อย่าไปเทียบเพิ่น ชิดซ้ายไปหมดเลย บ่ บ่เทียบเพิ่นดอกนะ เพิ่นผู้หล่อแฮง นะ เพิ่นเป็นโสด เพิ่นยังบ่มีมเหสีเนาะ นะ ทีนี้เพิ่นก็อยากมีมเหสี เพิ่นก็เลยให้ เสนาอำมาตย์ตีฆ้องร้องป่าวไปประกาศหา สาวสวยสาวบริสุทธิ์ทั้งหลายมาประชันกันเพื่อเพิ่นสิคัดเลือกนะ เพิ่นสิเพื่อจะคัดเลือกมาแต่งงานกับเพิ่น คัดเลือกมาเป็นมเหสีของเพิ่นเนาะ บาดนี่ โอ้ย ผู้สาวต่างบ้านต่างเมืองทางใดได้ยินข่าวก็พากันหลั่งไหลมานะหลั่งไหลมา มาก็มาเป็นหมื่นๆคนพุ่นในเวลานัดหมายเนาะ แต่เพิ่นอยากได้ผู้เดียว เพิ่นก็ต้องคัดเป็นกรณีพิเศษเนาะ บาดนี่ เพิ่นก็เลยตั้งกติกาขึ้นมามาว่าคนใดสาวใดนะ ที่ตอบคำถามเพิ่นได้ถูกใจที่สุดน่ะสิได้แต่งงานกับเพิ่นสิได้เป็นมเหสีของเพิ่น บาดนี้ คำถามมันเพิ่นมีคำถามเดียว การตอบต้องตอบในห้องกันสองต่อสองนะห้องนั่นก็สิมี ในห้องนั่นก็สิมีทางเข้าทางเดียวแล้วก็ทางออกทางเดียว เพื่อบ่ให้ อ่าคำถามมันรั่วไหลเนาะค่ะเนาะ นะคะ บาดนี้ สาวคนแรกนะเขาไปตอบคำถามกับพระราชาในห้อง นะตอบคำถามเขาไปตอบคำถามกับพระราชาในห้อง พระราชาพอแต่เขาไปในห้องพระราชาก็เลยแก้กางเกงให้เบิ่ง นะพระราชาแก้กางเกงให้เบิ่งแล้วก็ซี้พระราชาเนี่ยซี้ใส่ของเพิ่น นะแล้วก็ถามสาวนางนี่ว่า อันนี้เนี่ยชื่อมันชื่อว่าอีหยังเนี่ยเขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ยอีหยังอีหยังเนี่ยอีหยังนี่อีหยังนี่เนี่ยเขาเอิ้นเขาชื่อว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ย นะ สาวคนแรก ก็เลยตอบว่าอันนี้บ่บ่เอาภาษาตรงๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิถึกได้เดี๋ยวมันสิน่าเกลียดไปซื้อใส่ชื่อเล่นมันแล้วกันนะคะสาวนี่ก็เลยตอบว่าจูว่าซั่นว่าจูเพคะว่าซั่นว่า พระราชาก็เลยบอกว่าถูกต้อง แต่บ่ถูกใจเฮา ว่าซั่นนะ นางตอบได้ถูกต้องเลยแต่บ่ถูกใจเฮาเพราะหยังเพราะพระราชาคิดว่าผู้ใดตอบถูกต้องเนี่ยแสดงว่าฮู้จัก คันคำว่าฮู้จักเนี่ยแสดงว่าสาวที่เคยผ่านผู้ชายมาแล้วว่าซั่นบ่เป็นสาวบริสุทธิ์อันนี้เพิ่นคิดเอาเองเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า นางตอบถูกแต่ว่านางตอบบ่ถูกใจเฮา เพราะฉะนั้นนางบ่ได้แต่งงานงานกับเฮานางนี่ออกไปออกไป นะ ก็เลยก็เลยสาวนี่ก็เลยออกไปอีกทางนึงนะเอาอีกประตูนึงประตูคนละประตูที่กับกับตอนเข้ามาเนาะคนละประตูเลย บาดนี้ นะ สาวคนใดเขามาตอบคำถามก็ได้คำตอบเดียวนะก็ได้คำตอบเดียวจนพระราชานี่อ่อนใจว่าปาด นะผู้สาวตั้งหลายคนนะตั้งหลายนางตอบคำถามคำถามเดียวบ่ถูกใจเฮาเลยเฮาสิได้เมียบ่นี่จนจนเพิ่นอ่อนใจเพิ่นเมื่อยนะ พอดี ก็เลยมีสาวสาวสวยนางนึงเข้ามาเนาะเข้ามาเข้ามาตอบคำถามเพิ่น เพิ่นก็ถามคำเก่านั่นแหละนะถอดกางเกงให้เบิ่งแล้วก็ถามคือเก่าเนี่ยเขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ยเขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ย สาวสวยนางนี่ก็เลยตอบว่า ดักแด้เพคะว่าซั่นว่า พระราชาก็เลยบอกว่าผิด แต่ถูกใจเฮาว่าซั่นว่าเพราะฉะนั้นนางสิได้แต่งงานกับเฮาว่าซั่นว่า โอ้พระราชาเพิ่นตื่นเต้นหลายเพิ่นสิได้เมียเป็นสาวสวยตอบคำถามได้ถูกใจเพิ่น คือเพิ่นเข้าใจว่าคนที่ตอบคำถามผิดเนี่ย คือคนที่บ่ฮู้จัก คนที่บ่ฮู้จักก็แปลว่าสาวบริสุทธิ์สาวที่บ่เคยบ่เคยผ่านผู้ชายมาวันเถาะนะ พระราชาก็เลยจัดงานแต่งงานอย่างใหญ่โตนะคะอย่างใหญ่โตมโหฬารเลย นะคะ บาดนี้พอตอนเข้าห้องหอเท่าแล้วนะเพิ่นก็แปลกใจอยู่เพิ่นก็เลยถามเมีย นะเพิ่นก็เลยถามเมียว่า อ่าเป็นหยังพระน้องนางเนี่ยจังตอบว่าดักแด้นะ เมียก็เลยตอบว่าที่หม่อมฉันตอบว่าดักแด้เพราะว่า ตามที่หม่อมฉันเคยเห็นของผู้ชายหลายๆคน นะเคยเห็นของผู้ชายหลายๆคนที่ผ่านมาน่ะ ของพระองค์นี่น้อยที่สุดเหมือนดักแด้เลย หม่อมฉันเลยตอบว่าดักแด้เพคะว่าซั่นว่า โอ้ยเท่านั้นล่ะพระราชาก็เลยฮู้ว่าเจ้าของนี่ติดกับดักเจ้าของแล้วเสียจังใดใดมันแก้ไขบ่ได้แล้วเนาะคือประเพณีเพิ่นบอกว่าเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำว่าซั่นว่าเพิ่นก็ต้องจำต้องกลืนน้ำลายเจ้าของเนาะนะคะ <laughs> นะคะม่วนว่าค่ะนิทานก็จบลงแค่นี้ล่ะค่ะคือมันมันสิจบจบลงอยู่แค่จุดพีคจุดให้ใดคนใดหัวร้อนนะคะค่ะคันเป็นจังใดถูกใจก็นะ กดแชร์กดไลค์ให้แน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้หมอสอยเพื่อสิมาเว้านิทานเรื่องอื่นๆอีกต่อไปในในมือต่อๆไปนิทานก็ยังบ่บ่หมดง่ายดอกค่ะนิทานก็ยังมีอีกหลายเรื่องอยู่นะยังเหลืออีกหลายเรื่องอยู่นะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ หมอสอยก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในช่องอ่าหมอสอยเว้านิทานก้อมเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ